ที่ไม่ต้องตา,นะางด้วยนะล้่จันอยู่นั่งด้วยจะน อันน hmm. ี้ทานลองทานนะคะอนดเลยค่ะแต่ว่ามันเริ่มมัเริ่มเนี่ยเดี๋ยวลองทานล้านก็ได้เป็นมันเป็นพวกขไทยคือฝั่งอินเดียอะไรเขาชอบการที่วของพวกเือด้ยวานแล้ว สวัสดีครับัคะค่ะได้กับี่ชาลียอาไว้ฮมพี่อะไรนะ ทำยาดมสมุนไพรจันเทศกันนะคะส่วนประกอบหลักของเรานะคะก็จะมีดอกจันแล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นเม็ดจันนะคะเราก่อนจะใช้เราก็จะกระเทาอออกมาก่อนแล้วก็นี่จะเป็นข้างเนื้อในของเม็ดจันนะคะแล้วก็จะมีการการการพลูกระวานพริกไทยพิมเสนกาลาบูเมนทอนนี่คือส่วนประกอบที่เราใช้ทำในการาทำสมุนไพร ยาดมสมุนไพรอะค่ะเราพยายามเป็นกลุ่มรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เราพยายามอยากทําให้ทุกอย่างมันเป็น zero w a s t คือใช้ได้ทุกอย่างเลยทุกส่วนตั้งแต่คือใบทําปุย๋ยอะไรอย่างเงี้ยเ,เขาใช้ลูกแล้วทําน้ําแล้วเราก็มองว่าจริงๆสรรพคุณทางยาของตัวตัวรกจันอะคะ่ะแล้วก็มเมล็ดจ,จันเนี่ยพอเราไปดูปุ๊บมันมีมูลค่าสูงนะคะเขารับซื้อกันราคาแพงด้วย แล้วเราอะมีทรัพยากรตรงเนี้ยอยู่เยอะด้วยเพราะว่าเรามีกลุ่มแบบป้าๆยายๆที่เขาทําพวกนี้ใช่ไหมคะคือจุดมุ่งหวังของกลุ่มเราในยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ของยังเฮิร์มนะคะเรามุ่งหวังที่อยากจะพรีเซนต์อะไรที่เป็นพังงาให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็เราอยากจะเชื่อมโยงระหว่างการเกษตรและการท่องเที่ยวในพังงาให้มันแบบไปด้วยกันได้